สวัสดีครับท่านผู้ฟังดูยัง Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีคาถาโบราณสำหรับบูชาพญานาคโดยตรงมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้หยิบยกมาจากหนังสือเกจิผู้เผชิญพญานาคที่เขียนโดยเท่าวายุคันเขียว และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ คาถาโบราณสำหรับบูชาพญานาคราชโดยตรง การบูชาพญานาคราชของคนโบราณนั้นไม่ได้ใช้ภาษาไทยหรือสวดมนต์อย่างเช่นปัจจุบัน และก็ไม่ได้มีคำสวดที่แต่งด้วยภาษาบาลีเป็นคำสวดบูชาแบบอย่างศาสนาพุทธที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน แต่คาถาเก่าแก่หรือบทบูชาเก่าแก่ที่ทรงพลังนั้นมีอยู่ ซึ่งคนโบราณท่านแต่งเอาไว้เป็นภาษากูโบตซึ่งมีมานานนับพันปี และคำสวดบูชาพญานาคของเก่านี้กำลังได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน ผู้เขียนเคยแนะนำให้เพื่อนรุ่นน้องที่สนใจในศาสตร์พญานาคลองนำไปสวดดูก็ได้ผลออกมาดี คือผู้สวดเมื่อสวดไปจนจิตนิ่งสงบดีแล้ว ก็จะเกิดนิมิตหรือสัมผัสที่6ในยามหลับก็มักจะสัมผัสกับสิ่งแปลกประหลาดเหนือมิติเป็นประจำ และทุกลางสังหรณ์ก็มักจะเป็นจริง ซึ่งหากว่าผู้ที่นำไปสวดนั้นเคยมีอดีตชาติที่ผูกพันร่วมกันมากับเหล่าพญานาคแล้ว จะได้ผลเร็วมากเป็นพิเศษ แต่แม้ว่าผู้ใดไม่เคยสัมผัสกับพญานาคมาก่อน เมื่อทดลองสวดดู ก็ปรากฏว่าได้ผลดีเช่นกัน มีอานุภาพส่งผลในเรื่องความรักสูงมาก รวมทั้งในเรื่องโชคลาภวาสนาด้วย ผู้เขียนจึงนำมาฝากแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน หวังใจว่าจะบังเกิดผลดีแก่ทุกท่านที่เชื่อและลองสวดดู การสวดบูชาพญานาคราชควรใช้ธูปกำยานสีดำ ดอกบัว พวงมาลัย เวลาสวดไม่ต้องตั้งนะโมสามจบ แต่ให้ทำจิตนิ่งเป็นสมาธิแล้วสวด จะสวดกี่จบก็ได้ตามใจปรารถนา แต่หากมีเวลาควรสวดอย่างน้อย9จบ และถ้ามีเวลามากพอ ก็สวด108จบจะยิ่งดีใหญ่ คาถาบูชาพญานาคมีดังต่อไปนี้ โอมนาคีนาโค พอตอลีวี ตาเดบันไต เคลานามักไตเอ็ม ลาซานกอเดีย ฮูมูซอตันมา เฮกุดัมบาโฮคัม คำนาไดบันยัง แต่ถ้าท่านผู้ฟังประสงค์จะใช้พระคาถาของทางศาสนาพุทธก็ย่อมได้ เพราะมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์มาก ซึ่งบทบูชาพญานาคราชที่เป็นบทสวดภาษาบาลีนั้น ครูอาจารย์ท่านมักจะแต่งเฉพาะบูชาถึงโดยตรง เช่น บูชาพญาศรีสุทโธ หรือบูชาพญาศรีสัตตนคราชเป็นต้น แต่บทสวดดังต่อไปนี้เป็นบทสวดที่ใช้สวดบูชาพญานาคราชได้ทุกตระกูล ทุกนามแห่งนาคราช สวดนะโมสามจบก่อน แล้วตามด้วยพระคาถาดังต่อไปนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เมื่อสวดแล้วให้ตั้งจิตระลึกนึกถึงพญานาคราชทุกๆตระกูล ทุกๆองค์ ทุกๆนาม เอ่ยชื่อนามสกุลของผู้สวด ถ้าบอกบ้านเลขที่ด้วยแหล่งที่อยู่ด้วยก็ได้ เพราะเป็นการสื่อสารถึงอย่างละเอียดและโดยตรง ญาณของพญานาคก็จะรับรู้และตามคุ้มครองหรือให้พรตามที่ผู้สวดร้องขอ แล้วต่อด้วย ปัจฉิมัสมิง ทิสาภาเค สันติมหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจัก และนั่นก็คือคาถาโบราณสำหรับบูชาพญานาคโดยตรง ที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานดูยังด้วยนะครับ หรือหากท่านมีเรื่องราวตำนานอื่นๆที่อยากจะฟัง หรือมีข้อแนะนำติชมประการใด คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางทีมงานจะนำทุกคำติชมไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีที่สุด เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ